จากใจได้เนี่ยมันสุดยอด
ระยะทางจะแยกออกมา
สังโยชน์ทั้งสิบก็มีอะไรมีสักกายทิฏฐิ ถือตัวถือตนอย่างที่หลวงปู่พูดเมื่อเช้า วิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส สามตัวนี้ถ้าใครทวนกระแสได้หมายถึงกำจัดไปหมดจากใจนะใจเป็นอิสระจากสามตัวนี้ได้นะ ปิดประตูอบายภูมิ แล้วถ้าอีกสองตัวหลังกากามราคะถ้ากำจัดได้ปฏิฆะกำจัดได้ อนาคามีครับไปอยู่สุทธาวาสตายแล้วไปอยู่สุทธาวาสเหมือนอนุเถระในครั้งพระพุทธกัสสปะนะแล้วไปอยู่สุทธาวาส นะพวกนี้ไม่ลงมาอีกแล้ว นะแล้วก็โอกาสจะเข้านิพพานในสุทธาวาสนี้ นี่พวกนี้ทวนกระแสหรือไม่งั้นกำจัดอวิชชาอีกห้าตัวที่เหลือตัวสุดท้ายคืออวิชชา หมดไปจากใจได้เมื่อไหร่ ตัวสุดท้ายของ อนุสัยเจ็ดคืออวิชชาตัวสุดท้ายของสังโยชน์สิบคืออวิชชาอวิชชาถ้าหมดไปจากใจได้เมื่อไหร่เนี่ย ทวนกระแสได้ถาวร คือไม่ต้องมาเวียนตายเวียนเกิดในวัฏฏะสงสาร เอเรา พอเรารู้อย่างนี้เนี่ยเราก็ฝึกทวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆกี่ภพกี่ชาตินะ เอ๊ะมันใช่นะมันใช่ทางนะเราคิดว่าเราจะทวนอย่างนี้นะ ไอ้ทวนชั่วคราวเนี่ยเราก็ทำมาหลายภพหลายชาติเราก็ทวนได้แต่เพราะนั้นมันก็มาอีกเจอปัญหาอีก มันก็ไม่ได้พ้นทุกข์ไป ถาวรได้ มันก็ทวนได้ชั่วคราว แต่คราวนี้คิดว่าถ้าเรา ค่อยๆไล่ทีละตัวให้มันหมดไปอย่างสังโยชน์ทั้งสิบเนี่ยสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสถ้ามันหมดไปจากใจใจไม่เป็นทาสของสามตัวนี้นะ เป็นอิสระต่อสามตัวนี้นะหรือกามราคะปฏิฆะถ้าเป็นอิสระได้นะ เออตายก็ไปเกิดสุทธาวาสแน่เลยแล้วมันมีโอกาสเข้า เข้าสู่นิพพาน ถ้านิพพานดับรูปดับนามเนี่ยจะทวนกระแสได้ถาวร เพราะฉะนั้นวิธีทวนกระแสโลกเนี่ย ปฏิปทาแนวปฏิบัติมันเป็นอย่างนี้ ผู้บรรยายก็เชื่อครูบาอาจารย์แล้วก็พยายามที่จะทวน ถามว่ายากไหมมันก็ยาก ถามว่ามันเหลือบากกว่าแรงที่เราจะเข้าถึงได้ไหมมันก็ไม่เหลือบากกว่าแรงหรอก นะผู้บรรยายก็มีสิบนิ้วท่านก็มีสิบนิ้วนิ้วมือนะ เวลาท่านง่วงท่านก็นอนผู้บรรยายก็เหมือนกันนะง่วงก็นอน ร้อนก็อาบน้ำหิวก็กินเหมือนกันเลย ก็ผู้บรรยายก็ทำให้ดูแล้วก็พยายามทวนกระแสไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในที่สุดสักวันหนึ่งมันคงจะทวนได้ถาวรเพราะขณะนี้มันก็ทวนได้เยอะแล้ว จิตมันเป็นอิสระเพราะจิตมันเป็นอิสระทุกขณะตื่นมามันไม่หวั่นไหวอะไรกระทบปั๊บเนี่ยไอ้พวกนั้นมันหายไปจากใจเราได้โอ้ มันมีความสุข แต่ไม่ใช่กามสุขมันเป็นสุขที่เกิดจาก จิตเป็นอิสระ นะเพราะสุขจากจิตเป็นอิสระนี่แค่อิสระได้ไม่กี่ตัวเนี่ยเราจะมีความสุขขนาดนี้เลย ถ้าเราอิสระได้หมดทั้งสิบตัวเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดเลยนะเนี่ย เราคงจะทวนกระแสได้กระแสได้ถาวร เนี่ยจึงคิดว่าแนวทางนี้เนี่ย ผู้บรรยายก็พยายามจะทำแล้วก็คิดว่ามันน่าจะใช่ และอีกสี่ตัวที่เหลือมันไม่ยากไม่เหลือบากกว่าแรงเราเห็นทางแล้ว ใครผู้ใดก็ตามถ้ามองใจตัวเองให้ออกอย่างนี้จะรู้ที่มาที่ไปของชีวิต ผู้บรรยายก็ ดีใจนะที่ญาติธรรมเมื่อวันคืนนี้เอง โทรมาจากจังหวัดยะลา ดูใจตัวเองออก แล้วพยายามที่จะกำจัดไอ้ความคิดติดลบที่อยู่ในใจของตัวเองให้มันหมดไปโอ้สาธุมากๆเลย ญาติธรรมผู้นั้นไม่เคยเจอกันเลยแต่เขาไปอ่านทางสายเอก เขาก็พยายามหาเบอร์โทรศัพท์โทรมาจนถึงเชียงใหม่จากยะลา เขาก็เล่าไอ้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับจิตเขามองอย่างนี้ถูกไหมมองอย่างนี้ถูกไหมโอ้โห เราในฐานะที่เป็นผู้ที่เชื่อครูบาอาจารย์เราเดินตามแล้วเราเข้าถึงจริงเราได้ผลจริง เราก็สาธุที่ธรรมะมันเจริญอยู่ในใจของเขาได้ เพราะบุญบารมีของเขามันเริ่มให้ผล เห็นไหมครับ บุญบารมีมันเริ่มให้ผลเป็นผู้หญิงด้วยนะครับก็สามารถจะทำได้ ด้วยเหตุนี้จึงได้บอกว่าวิธีทวนกระแสเนี่ยคนที่ยะลาที่โทรมาเนี่ยยังไม่เจอกันนะยังไม่เห็นหน้ากัน เขาทวนเขาเริ่มจะมองเห็นเขาเริ่มจะทวนกระแสให้เราดู นะแล้วการผู้บรรยายก็อยู่ในตำแหน่งฐานะที่ เห็นบุคคลทั่วไปแล้วที่โทรเข้ามาแล้วก็หลายคนทวนกระแสได้เนี่ยอนุโมทนา และยังได้กำชับบอกเข้าไปว่า ขณะนี้ท่านทวนกระแสได้แต่อย่าได้ประมาทมารมันไม่เคยยอมลงใครง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นพละห้าเนี่ยซึ่งมันเป็นกำลังของใจเนี่ย ทุกขณะตื่นต้องเจริญให้มันกล้าให้มันก้าวหน้าให้มันมีกำลังกล้าแข็ง แล้วกิเลสมารทั้งหลายที่จะเป็นแม้กระทั่งมัจจุมารก็ยังเอาเราไม่ได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นพละห้าคือหลักธรรมที่ทำให้จิต วิญญาณของเรามีความกล้าแกร่งกล้าแข็ง นะพอที่จะสร้างอำนาจของมารได้เนี่ยอย่าได้ประมาทให้เจริญอยู่เสมอๆซึ่งอันเนี้ย ผู้บรรยายก็ได้ทำมาสามสิบกว่าปี เหตุที่ทำก็เพราะว่าไปรับปากกับครูบาอาจารย์ ท่านเจ้าคุณโชฎก สิ่งที่ได้ไปนั้นเป็นของดีของวิเศษเก็บไว้กับตัวตลอดชีวิตเราก็รับปากว่าเราก็ต้องทำให้ได้เพราะเรามีสัจจะ นะเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางใครผู้ใดที่เข้าทางไปพิสูจน์นะนี่เรื่องจริงทั้งหมดนะไปพิสูจน์ถ้าใครผู้ใดเข้าถึงแล้วเนี่ย ก็สาธุอนุโมทนาด้วยแล้วก็ไม่ต้องคอยนะไปเลยครับ เพราะผู้บรรยายยังมีภาระอีกเยอะ ไปก่อนได้ให้อนุญาต นะและพวกเราทุกคนจะได้ประมาททุกคนที่นั่งฟังรู้เรื่องเนี่ยพวกนี้มีบุญมีบารมีมาแล้ว ไอ้พวกนี้มันจะเป็นฐานเป็นตัวส่งเสริมให้ กำลังในการทวนกระแสของชีวิตของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง เนี่ยคิดว่าการบรรยายก็จะชี้ทางให้เห็นตามนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นฐานให้ผู้บรรยายได้สร้าง อบรมบารมีให้มันก้าวก้าวแกร่งยิ่งขึ้นนะเราจะได้ใช้คุณธรรมความดีงามทั้งหลาย ที่มีอยู่เนี่ย ไปบอกคนอื่นไปชี้ทางคนอื่น พวกเรามาทวนกระแสกันเถอะ ไอ้คนที่อยู่ข้างนอกนับไม่ถ้วนนะก็จะไปตามกระแสก็ปล่อยเขาก็จะไปเกิดในภพไหนสักชาติไหนแน่อบายภูมิมันเป็นเรื่องของเขา เพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องช่วยตัวเองนะ ไม่มีใครใครช่วยได้ถ้าช่วยได้พระพุทธเจ้าช่วยเราไปนานแล้ว <laughs> เข้าใจนะคิดว่าสมควรแก่เวลาถ้าใครมีคำถามเชิญ นะครับ
ครับก็ผ่านไปครับ สี่สิบห้า นาทีโดยประมาณครับกับการบรรยายธรรมในหัวข้อธรรมเรื่อง ทวนกระแสโลกนะครับโดยท่านอาจารย์ดรสนองวรอุไรนะครับแล้วก็ตามที่ท่านได้ กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ว่า ความสมหวังในบางเรื่องก็อาจจะมีความผิดหวังสอดแทรกอยู่บ้างนะครับก็ขอให้ทำใจเอาไว้บ้างนะครับในเบื้องต้นนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับได้แสดงความเคารพด้วยการขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรสนองวรอุไรนะครับที่ได้กรุณามีมุทิตาจิตนะครับมาชี้ทางสว่างทางธรรมให้กับพวกเราครับ กราบ